ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาออกเสียงพยัญชนะบนกระดานกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาออกเสียงพร้อมๆกันค่ะ G G G ไหนเด็กๆลองออกเสียง G ให้คุณครูตาลฟังหน่อยค่ะ ค่ะเด็กๆของคุณครูตาลนะคะ เก่งกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูตาลนะคะ ก็มีคำศัพท์มาให้เด็กๆหัดท่องกันนะคะ ถ้าเด็กๆทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปออกเสียงคำศัพท์พร้อมๆกันเลยจ้า Dog สุนัข Dog สุนัข Dog สุนัข ไหนเด็กๆลองออกเสียงให้คุณครูตาลฟังอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะคำที่สองนะคะ Frog กบ Frog กบ Frog กบ ไหนเด็กๆลองออกเสียงคำที่สองให้คุณครูตาลฟังหน่อยนะคะ คำที่สามนะคะ Gorilla ลิงกอริลลา Gorilla ลิงกอริลลา Gorilla ลิงกอริลลา คำที่สี่ Tiger เสือ Tiger เสือ Tiger เสือ คำที่ห้า Goat แพะ Goat แพะ Goat แพะ คำที่หก Giraffe ยีราฟ Giraffe ยีราฟ Giraffe ยีราฟ วันนี้นะคะ คุณครูตาลนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ไปหัดท่องคำศัพท์ค่ะ แล้วอัดเป็นวิดีโอมาให้คุณครูตาลคนละ2คำนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆจ๋า ค่ะเด็กๆหยิบหนังสือสาระที่3ธรรมชาติรอบตัว ร่องรอยการเรียนรู้ขึ้นมานะคะ ค่ะแล้วก็เปิดไปที่หน้าหนึ่งนะคะ คำสั่งมีอยู่ว่าให้เด็กๆหาพยัญชนะตัว G ถ้าเด็กๆหาตัว G เจอแล้วนะคะ ก็ใช้ดินสอขีดทับตัว G ให้คุณครูตาลด้วยนะคะ แล้วเด็กๆก็ หัดอ่านหัดออกเสียงตัว G ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูตาลก็ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ